คุณฝนฟูวาวาร่าบอกว่าวันนี้วันเกิดเพื่อนเราแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังหน่อยเราอยากลากนางเข้าด้อมเธอเอาเพลงอะไรเฮ้ย เอาเพลงอะไรเพลงอะไร ช่วงช่วงนี้ผมให้เป็นพิเศษเพราะว่า เป็นการ celebrate เป็นการอันนี้นะแบบคุยไปร้องไปไหมนิดนึงเออ อ่า อ่ายังไงก็ต้องขอ Happy Birthday ก่อนนะ Happy Birthday Happy <laughs> เฮ้ยหยุด เอาใหม่ลิ้นหยุด โอเคขอขอ Happy <laughs> Happy Birthday นะครับคุณเพื่อนของคุณฝนฟัววาร่านะครับก็ Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ทำอะทำแล้วทำแล้วตกได้ยังตกได้ปะ เฮ้ยได้ไม่ได้บอกนะบอกผลด้วยนะ <coughs> สักวัน